Rich Gold Oil น้ำมันจากธรรมชาติสกัดเย็น เป็นการรวมคุณประโยชน์ของน้ำมันสกัดเย็นทั้ง สิบสอง ชนิดเข้าด้วยกัน บำรุงข้อต่อ กระดูก ลดการอักเสบ ลดคอเลสเตอรอลในเลือด ลดความดันโลหิต ลดระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยบำรุงระบบประสาท สมอง และหัวใจ
ช่วยลดไขมันที่ไม่ดี แอล ดี แอล เพิ่มไขมันดี เอช ดี แอล ให้กับร่างกาย Rich Gold Oil คุณประโยชน์จากน้ำมันสกัดเย็น ทานง่าย เพียงวันละ สอง แคปซูลก่อนนอน Rich Gold Oil รับประทานเป็นประจำเพื่อเติมสิ่งดีๆให้กับร่างกาย
วัยอย่างป้าขอเชิญชวนเลยนะคะ ให้ทานริชโกลด์ออยล์ดีจริงๆเลยค่ะ
ที่สำคัญนอนหลับลึกหลับสบาย ไม่มีการทานยานอนหลับอีกเลยค่ะ ริชโกลด์ออยล์อยากให้ทานดูนะคะ
เพื่อนๆ หรือคนที่มีปัญหาอาการเดียวกับผม หรือว่ามีปัญหาในสุขภาพองค์รวมเนี่ยนะครับ ลองซื้อไปรับประทานดูครับ ริชโกลด์ออยล์ ครับ
ถ้าสุขภาพมันแข็งแรง มันก็ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ริชโกลด์ออยล์นี่แหละครับ ช่วยผมได้เยอะเลย และผมก็คงต้องทานต่อไปครับ